รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับช่วง Amazing Thai Food นะครับ และวันนี้ยังอยู่ที่ตลาดจริงใจเซ็นทรัลเวิลด์ตลาดจริงใจนั้นมีสินค้าคุณภาพเยอะแยะมากมาย และวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาตามหากระเทียมจากศรีสะเกษนั่นเอง ซึ่งกระเทียมจากศรีสะเกษนั้นได้รับตา จี ไอ ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของกระทรวงพาณิชย์ โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญานั่นเองครับและพาไปดูว่ากระเทียมศรีสะเกษนั้นมีเจ๋งอย่างไร ตามมาดูเลยครับ
กระเทียมเป็นพืชผักที่มีการปลูกกันมานานในประเทศไทย และเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการรักษาโรค โดยกระเทียมศรีสะเกษมีคุณภาพดี มีกลิ่นฉุน รสจัด โดยคุณสมบัติพิเศษของกระเทียมศรีสะเกษคือ มีลักษณะเปลือกนอกสีขาวแกมม่วง เปลือกบาง หัวแน่น กลิ่นฉุน รสเผ็ดร้อน สามารถเก็บไว้ได้นานโดยไม่ฝ่อ จึงเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ตามคำขวัญของจังหวัดศรีสะเกษที่ว่า ศรีสะเกษแดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี
โอ้โหท่านผู้ชมนี่เดินเข้ามา ตึ้งเลย มันกองพะเนินทึกนี่เลยฮะ เขาเรียกว่า กระเทียมจุกท่านผู้ชมนี่กระเทียมศรีสะเกษนั้นนอกจากกระเทียมไทยที่กลิ่นฉุนแล้วท่านผู้ชมสามารถเก็บรักษาได้เป็นปีๆเลยเพราะว่ามันเขามีความชื้นต่ำนั่นเองท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นกระเทียมแห่งเดียวของประเทศไทยซึ่งได้รับตาสัญลักษณ์ จี ไอ เอาละฮะท่านผู้ชมได้กระเทียมแล้วไปดูว่าผมจะทำเมนูอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันครับไปเลยครับ กระเทียมศรีสะเกษเนี่ยฮะนอกจากจะทำอาหารแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายครับ <coughs> แล้ววันนี้ ผมบอกทำเมนูง่ายๆเลย คือปลากระพงทอดกระเทียมศรีสะเกษ มาดูวิธีทำง่ายๆกันเลยครับ ใส่กระเทียมศรีสะเกษเข้าไป เยอะๆนะครับใส่เกลือเล็กน้อย รากผักชีใส่ไปครับ ขมิ้นชันสด นี่ครับพริกไทยสามสีแล้วก็มีเม็ดผักชีเล็กน้อยท่านผู้ชมครับตำหยาบๆเพื่อจะไปคลุกกับเนื้อปลาครับ ให้กระเทียมยังเป็นชิ้นๆนะครับ เล็กๆอย่างนี้ครับวันนี้ปลากระพงสดๆหั่นเป็นชิ้นขนาดนี้ ใส่ไปในครกแบบนี้ใบเตยผมก็จะหั่น ประมาณ ท่อนๆนี้แล้วใส่เข้าไปหัวน้ำปลานิดเดียวเพื่อปรุงรส น้ำมันมะกอกนิดหน่อยคลุก ปลาให้เข้ากับกระเทียมแล้วก็เครื่องสมุนไพรตรงนี้ แค่นี้ครับ ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีและช่วงห้านาทีผมก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนและผมจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพริกกับเกลือ รากผักชีแล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็เกลือ กระเทียม ศรีสะเกษอีกครั้งนะครับ น้ำตาลมะพร้าว หยอดหัวน้ำปลา ผมใช้หัวน้ำปลาน้อยกว่าเกลือท่านผู้ชมครับบีบน้ำมะนาว เปรี้ยว แล้วก็เค็มหวานนี่ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปทอดปลาก่อนใส่ไว้ในครกก่อนแล้วมาเสิร์ฟพร้อมๆกันเลยครับ ฮะปลาใส่ลงไปท่านผู้ชมครับ ก็ใส่ใบเตยไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ กระเทียมและใบเตยที่ลอยมา สามารถที่ตักมาไว้ก่อนได้ท่านผู้ชมเห็นไหมถ้าเกิดนั้นเขาจะไหม้ก่อนรอสักพักหนึ่งจะให้ปลานั้นกรอบข้างนอกและข้างในยังชุ่มอยู่ ชม นี่แหละครับผมเอง โอ้โห ประมาณนี้ครับ อันนี้ตัวสุดท้ายเลย ผมจะเอากระเทียม แล้วก็คลุกกับแป้งเล็กน้อยนะครับที่เราหมักไว้นี่ฮะไฟร้อนๆแล้วเราก็ปิดเลยนะฮะแล้วเราก็ใส่เนี่ยฮะกระเทียมใส่ไปเห็นไหมฮะนี่ทอดกระเทียมดูดิครับสีสวยมากได้กระเทียมกรอบๆนี่ฮะไว้โรยกับปลา ต้องบอกได้เลย ง่ายๆเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกัน นี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปลากระพงทอดกระเทียม จี ไอ ศรีสะเกษกับน้ำจิ้มพริกเกลือท่านผู้ชมรับรองว่าสมุนไพรสุดๆอร่อย แล้วมีประโยชน์มากๆเลยครับ กะทิอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
ผลิตภัณฑ์เกษตรตราไร่ทิพย์